เฮ้ย สวัสดีครับ อยู่กับผม Palm Wood วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเวลาว่าง ซึ่งถ้าพูดถึงเวลาว่างเนี่ย เพื่อนๆนึกถึงอะไรกันครับ ดู Netflix เต้น TikTok เรียนออนไลน์ นั่งสมาธิ ดำน้ำปลูกปะการ
ังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิจิทัลไนท์แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์
ใจเย็นก่อนทุกคน เพื่อแค่มุกโฆษณา โอเค มากันต่อ เอาเป็นว่าผมขอเล่าย้อนไปตั้งแต่ตอนผมยังเด็กแล้วกัน ก็เด็กลงมาอีกนิดนึง ตอนนั้นนี่ผมก็ใช้เวลาว่างส่วนใหญ่หมดไปกับการดูการ์ตูนมากเลยทีเดียว แล้วก็วาดรูปเล่นนิดหน่อย ซึ่งรูปที่ผมวาดตอนนั้นเนี่ยก็จะประมาณ
ไปคุยกับรากมะม่วง
แต่ในเวลาต่อมาเนี่ยตอนผมขึ้นชั้นประถมผมก็มีเกมบอยเครื่องแรก ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมก็มีตลับเกมที่สามารถได้ถึงเกมได้ถึง100กว่าเกมเลยทีเดียว ซึ่งมันเป็นปริมาณอะไรที่ เยอะมากๆ ซึ่งในตลับเกมนั้นเนี่ยมันก็มีเกมรวมตั้งแต่ Mario Donkey Kong Super Contra อะไรประมาณนี้นั่นแหละ ซึ่งผมหมดเวลาว่างส่วนใหญ่ไปกับการเล่นเกมค่อนข้างเยอะ พี่แล้วเวลาว่างที่โรงเรียนพี่ทำอะไรอะพี่ อ๋อ เวลาว่างที่โรงเรียนน่ะเหรอ ก็ได้วิ่งไล่จับกับเพื่อน แปะแข็ง แปะเป็นพวกอะไรพวกเนี้ย แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเกมหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุด นั่นก็คือ เกมกระดาษ ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมอะไรที่ ล้ำสุดๆ ซึ่งเกมของผมเนี่ยก็รวมตั้งแต่ต่อสู้ แข่งรถ จริงๆมันก็มีอยู่2อย่างนั่นแหละ แต่ที่มันมีเยอะกว่านั้นก็คือ ตัวละคร ซึ่งตัวละครในเกมผมเนี่ยจะเอาตัวละครอะไรก็ได้มาเล่น เช่นไม่ว่าจะเป็นหนัง การ์ตูน เกม อะไรประมาณนี้นั่นแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่าเป็นคลิปแยกแล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะ พี่เยอะนี่ใช่ที่มันไม่สะอาดป่ะ อ๋อ นั่นมันเลอะเทอะ เอาละฮะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันพี่อะไร พอมีคำถามว่ามา แล้วเวลาว่างตอนนี้พี่ทำอะไรอะพี่ ตอนนี้น่ะเหรอ ผมก็มานั่งทำ YouTube ให้คุณอยู่ตอนนี้ไง จบ คลิปต่อไปจะมีเพื่อนมาพากย์ไหมนะ
มีสิ